สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เสาร์วันเสาร์ที่ ยี่สิบ สี่ กันยายนครับ เดี๋ยวเอานกใหม่ไปฝึก เอาเทพปทุมครับพี่น้อง เทพปทุม ออกฝึกหน้าบ้านนะครับ ออกออกที่แล้วได้เต็มหนึ่งเลยครับเทพปทุม นี่ออกครั้งที่สองพี่น้อง เมื่อไหร่ ตอนแรกตั้งชื่อเป็นตั้งชื่อว่าลูกเทพครับผมคิดได้แล้ว เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเทพปทุม นะครับนะเดี๋ยวใส่ ใส่พเนียดลองครับ วันนี้อากาศดี เทพปทุม เนาะไป ก็เป็นนกต่อตัวใหม่ก็ บินจ่อย ไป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  อืม เนี่ยทำในกรงร่วมเสยเลย เออ อืม ไปไปเดี๋ยวนี่ โอ้ยยากแล้ว อ๋อ ได้พี่น้อง ของใหม่ครับบ่เคย บ่เคยเข้าบรรยากาศเลยพี่น้อง กรุงเทพใช้เวลาไปเจ็ดนาที แปดนาทีพอดีนี่แปดนาที ไปครับพี่น้องเอาไปใส่ครับผม ใส่สายไฟครับฝึกนกครับนี่ ส่วนสิเขาพเนียดได้ก็โดนอยู่เด้ เทพปทุม เพราะว่าเทพประธานของ ผู้บ่าวสายคล้องมัน มาอยู่แล้วเทพประธาน ผมให้นกผมซื้อเทพปทุมครับเทพปทุม ตอนแรกก็ซื้อลูกเทพครับเพราะว่าเขายกปีกคู่เป็นเทพพนมครับ ในช่วงนี้บ่ยก คู่บ่ยกปีก ต้องฝึกครับ โต้นไม่ใช่มัน ฟังตั้งหมดครับ นี่ครับพี่น้องพี่ใส่นี่ครับ สายไฟนี่ครับ เอาละครับพี่น้องดู เทพปทุม เห็นใส่ไม้แล้วครับ เผื่อมีนกแถวนี้มันมากครับ เพราะว่ามันมาขันทุกแทบแต่ทุกมือเลยพี่น้องมองนี่ เดี๋ยวว่าเทพปทุมผมจะทันบ่ เดี๋ยวติดตามมึงนะครับนะ สิขันที่โศกให้มันบ่ ออกเที่ยหนึ่งแล้ว เออออกเท่านึงใช้ต้นไม้ ขันดีผมก็ได้ออกเท่าสอง ใส่สายไฟครับ ติดเฉลยเลยนี่เทือที่สามพี่น้อง มันลุ้นกันครับมันจะไม่เฉลยเข้ามาบ่ พี่น้องครับ วันนี้เสาร์ ที่ยี่สิบสี่กันยายนครับพี่น้อง มาเบิ่งลีลาการดึงของนกไม้ครับ นกไม้ของผมครับออกครั้งที่สามครับพี่น้อง เทพปทุมใส่สายไฟหน้าบ้าน ฟังตรงขามสวนยอมเลยครับ ไม่แกะกล้องครับ ที่ค้อนสามเทือสามที่ขึ้นครับพี่น้อง เทพปทุม สิมีหมานบ่ครับเบิ่งเด้อ ดึงเอาเป็นอยู่ครับ หนีครับพี่น้องหนี โอ้ไปย่อย บอกกล้าลงครับพี่น้อง โอ้หนีไปจ้อยบอกกล้าลงเลย ยังดียังมีมาโตมายังไง พอนกใหญ่นี่มีกำลังใจครับนกไม้มีกำลังใจ เข่าก็ดีว่าเข่าก็ดีครับนกไม้ คอยมีมาโตงสิก็ดีใจแล้วครับพี่น้อง ออกไปเรียกอยู่ไกลๆนะครับเจ้าทิน เออ อาลุ่นกันต่อไปครับเอากลับมาแล้ว กลับมาแล้วครับพี่น้อง เทพปทุมนี่ผมได้หกกรกฎาคมปีที่แล้วครับปี ปีหกสี่เนาะ ขวบกลัวๆครับ ไม่กล้าฝึกเป็นนกปากเบาพี่น้อง ลุ้นกันเกมยาวๆครับนกไม้ ผ่านอยู่ครับตรงที่ขันตรงที่เอาเป็นนี่แหละ ขันเหียกขันยังดู ดูเสาทีวีครับพี่น้อง เจ้าทินขันอยู่เสาทีวีครับ อืมนกกุกสองหอย อ้าวบัดนี้มีสองเพราะหัน เพราะหันกุกเดียวยาวครับผมนึกว่ามันนกกุกเดียว หลังจากคู่ไทเทพปทุมแล้วก็ หนีออกไปเพราะนี่ออกไปแค่นี้ขันสองกุกเงา เอาเบิ่งกันยาวๆครับเกมนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับเสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่เดือนกันยายนครับเสาร์นี้เจ็ดโมงตรง มาทักทายกันได้มาครับสไตล์เขียวคอนเดิมเสาร์นี้ อืมฟังน้ำกันครับพี่น้อง มันเป็นความสุขอีกแบบนึงครับ ถึงแม้ว่าเขาสิว่าเป็นคนที่มีร่ำรวยเงินทองแต่ขอขอให้มีความสุขครับร่ำรวยกับความสุขสมที่เรา อยากจะมี ผมว่านกฝึกครับเทพทุ่มไปใส่ สายไฟไว้ตรงขามสวนยอมฟังท่านนั้นครับ เทพทุ่มผมตัวได้หกกรกฎาคมปีที่แล้วครับพี่น้องฮอดขวบเราแล้วไปฝึก ออกครั้งแรกที่ต้นไม้หน้าบ้านนี่ขัน แต่ก็แล้วไปเพราะเป็นยังครั้งที่สองผมใส่ กระหังอาจารย์ทุ่นครับไปใส่สายไฟไปโอ้ติดเฉลยครับพี่น้อง ตอนนั้นผมไปตั้งชื่อว่าลูกเทพนะตัวนั้นมันผมเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วครับ พอดีคนหักนกเขาใหญ่สายกว้าง เป็น ขายเทพประท่านไปละเด้ว่านเป็นลงโซ่ ผมคิดได้ครับตั้งชื่อว่าเทพปทุม <laughs> กับมันดีขึ้นกันนะครับเทพปทุม ตอนนี้ขันอยู่ฟังผมครับพี่น้อง เพื่อนเจ้านี่สามกุ๊กกำลังขันอยู่นี่ครับพี่น้องครับ อ่ะฟังน้ำกันเด้อ ผมสื่อผู้เดียวแต่ผมให้ฟังน้ำ <laughs> แล้วก็นั่งสารคนเลยครับบรรยากาศของ เช้านี่เขียวคอนเดิม คนชอบนกคนรักนก ก็ต้อง บอกเรื่องนกนะครับพี่น้องเนาะ อืม เรียกแล้วครับตรงนี้จะเข้าใกล้ครับลูกไอ้เทพปทุม อืมครับอยู่ใกล้ๆ โอ้เรียกแล้วครับเรียกน้ำก่อนน้ำก่อนหรอ เทพปทุมเรียก อืมเรียกน้ำเขาน้ำเขานะครับต้องฝึกโอ้ไปเฝ้าพี่น้องปล่อยเราทำงานของเราเอง แต่เก่งจริงอ่ะได้แน่นอนว่าต้องไปเฝ้าหรอกครับซอยยังบ่ได้ อืม อืม อ๋อแจ็คหัวโจ แจ็คหัวโจของจริงครับตัวนี้ อ้าวมาแล้วครับสองกุ๊กที่นี่ฟังสองกุ๊กพี่น้อง เพชรสยามครับ อ่าเพชรสยามโชว์ สไตล์ผมเป็นคนมักนกสองกุ๊กแล้วก็สามกุ๊กเนาะ มักแท้ๆก็คือสองกุ๊กครับ สองกุ๊กลิ้นอ่อนๆแบบเพชรสยามเนี่ยครับพี่น้องผมมักแบบนี้ โยนโยน ตัวนึงแบ่งให้พี่วัดไปครับตัวนั้นแต่ว่าลุงกับขันม้วน แต่วันลงจะขันเสียง กลางแล้วก็ขันโยนเรียกโคด คู่กับคู่มวล แบ่งให้เพิ่นไปแล้ว นั่งสารกงกินกาแฟฟังนกมัน คือบรรยากาศที่ผม ต้องการที่สุดนะครับพี่น้องมันก็เลยถือว่าเป็นความสุข โดยที่บ่ต้องไปซื้อหาอิหยังไกลจากบ้านของตัวเองเนาะ ความสุขหาได้ในบ้านนี้ครับพี่น้องฟังนกขันนั่งสารกรง ที่ผมไม่ได้เอาเพชรสยามออกอะ เดี๋ยวที่แรกผมเอาออกแล้วไปมันไปถือมดแดงกัดครับ เพชรสยามเนี่ยเป็นตกนกที่หมานได้ครับออกในได้เลย แต่ว่าผมบอกผมไม่ค่อยได้ออกแค่นั้นเอง ผมออกแต่ขุนซาเนาะ เพชรสยามนี่เป็นนกมงคลนะครับเพราะว่าบินบินมาเขาปะเนี่ยคู่บินคู่เขาปะเนี่ยนะ ผมเลยหวง เลยบ่ค่อยได้เอาออกไปต่อเนาะ แล้วออกที่ได้นี่แป๊บเดียวครับได้เฉลยเลยถึงแม้นบ่ขันก็ได้ครับผมจะบอกให้ ขนาดบ่ขันนี่ไปใส่ต้นไม้นี่ เผลอแป๊บเดียวครับเข่าแล้ว เป็นนกมานนะเพชรสยามนี่ นี่ครับบรรยากาศที่บ้านของผมจะค่อนเดิมเนาะ อืมสามกุกครับ นี่พานทอง อืม เดี๋ยวพานทองครับ สามกุกพานทองเสียงกลางเต็มคารมดีตัวนี้เป็นนกคารมครับ ผมใส่ปะเนี่ยไปลองใส่ต้นไม้บางแล้วโอ้สุดยอดของคารมเลย จุกกูจุกจุกกูได้แหละ แต่ว่า บอกจะไม่อยากเขาเอาไปต่อครับพี่น้อง ก็เลยเอาไปฟังนี่แหละ ครับ ซื่อๆยังสี่ซะ หวงกันนะ นะครับพี่น้อง บรรยากาศของเขียวคอนเดิมเนาะเจ้านี่นั่งสามกง นะครับแต่นกโตถึงใจกับเฮ็ดกงใส่เองแหละ มันมีความสุขดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะไปจอบ ไปจอบเบิ่ง เทพปทุมเนาะ ว่าจะ พี่จะได้เขามากกว่าพี่น้อง นี่แหละครับบรรยากาศของเกียวก็เดิมครับตอนเป็นเสาร์นี้พี่น้องมาทักทายกันตามสไตล์คนมักนกแบ่งความสุขแบ่งปันกันนะครับ กาแฟอุ่นๆนั่งสารกง เพื่อที่จะใส่นกตัวรักนะทำเองมันได้อรรถรสมันได้อารมณ์ดี นะครับพี่น้องขอให้พี่น้องผู้ที่ติดตามผลงานผมเกียวคอนเดิมนั้น จงพบแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อเสาร์นี้ต่อต่อไปนี่ก็ทักทายกันอีกกับคลิปใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีสวัสดีครับ ครับเสาร์นี้ เทพปทุมบ่มีผลงานนะครับเด้อเถียงกันอยู่ เข้ามาห่วมเถียงกันคู่ไผคู่มัน คู่แล้วก็ไปครับ เพราะหันกำลังสู่กันเถียงกันอยู่จ้าผมสิฝากไปทำงานครับ ฝนกระตกก็เลยไปเอาลงครับพี่น้องเสาร์นี้เป็นอังคารที่เฮ้ยบ่แม่นวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่นะ เทพปทุมขันดีๆครับพี่น้องผ่านยังสอบผ่านถือว่าสอบผ่าน เขาพเนี่ยขันให้ก็ดีใจเพราะแห้งแล้วครับ เอาละสักนี้ก็ดีใจนะครับผม คลิปนี้ขอจบตรงนี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับ